สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้อยู่ในเกมนะครับ One Piece Odyssey นะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะเอาขาของแมงป่องนะครับ ไปทำซุปนะครับ ให้พ่อครัวกินนะฮะ ไปเลย วิ่งด้วยความเร็วหน่อย นะเหมือนมีคิ้วนะฮะ เอาไม่ใช่ ตาฝาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นคิ้วช่วยบอกด้วยนะครับ ตอนนี้เรามองไม่เห็นเลย หน้าเก็บหมดแล้ว ไม่รู้ว่ามีซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ไง โอ้โห ไม่มีนะครับ อาจจะมีที่ซอกตึกนี่ไง โอ้โห มีซอกตึกจริงด้วย ไม่ได้ดูเลยนะครับ บางทีเราวิ่งวิ่งเลย
怪しい通りだな。お前ら気をつけろよ。
บางทีเราวิ่งนะครับ วิ่งเลย ตรงนี้มีด้วยเหรอ อ๋อ วันนี้ไปละ เช็คกับไม่มีนะครับ อ๋อ นี่มีทางเข้าสองทาง เปิดแล้วนะครับ พังไปละ ไปเลยดีกว่า มาแล้วพ่อครัว โอ้ดูเหมือนว่าจะเตรียมวัตถุดิบไปพร้อมแล้วสินะ ลองคุยกับเจ้าของร้านฉันดูสิ เขาน่าจะให้ยืมใช้ครัวได้นะ อยากรู้จังว่าซุปจะออกมาเป็นยังไง เหรอ คุยเจ้าของร้านนะจ๊ะ อ๋อ ซันจิสามารถทำอาหารได้นะครับ ในแคมป์หรือโรงเหล้าได้นะครับ โอเค อ้าวพวกนายเองเหรอยังมีธุระอะไรกับฉันอีกล่ะอยากใช้บริการร้านเราเหรอ จัดการเลี้ยงเพื่อเพิ่มพลังให้กลุ่มชั่วคราว เหรอทำไงอ่ะ ซันจิเหรอ ไม่ได้นะครับคุยเจ้าของร้านเหรอ อ๋อประกอบอาหารอ่ะ ทำอาหารนะครับ
お、腕が鳴るな。
ซุปหอยแมงป่อง นี่ทำสองอันเลยนะครับนี่
さあ食え。
ได้ละได้ผลแล้วนะครับ สร้างลูกแก้วกลคืออะไรอ่ะ
任せとけ。
นี่ ลดความต้านทาน นี่บอลปอเปี๊ยะ
貸してくぜ。
อ๋อ
で
อุซบนะครับ
こいつで。
โอ้ดูอุซบมาทำลูกบอลได้ด้วยอ่ะดีอ่ะ
それよ。それよ。
เปลี่ยนชุดได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ชุดในโลกใหม่ของโซโล นามิ โอ้อุซบเปลี่ยนได้นะครับ ชุดโซเงคิงนะ อืม โอ้ที่คือการ save โอเค เฮ้ยใช้ได้นะในแคมป์เนี่ยอ่า แล้วถ้าเราประกอบงานเลี้ยงล่ะ จัดการเลี้ยงนะครับ
よし、
ฉลองเลยนะครับ
宴だ。
นี่ ฉลองกันในบาร์
レディーにはこの特別な一皿だ。
ปิดบาร์ฉลองเลยนะครับ ไป โอ้กลับมาแล้วเหรอ ซุปล่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับ งั้นขอชิมรสชาติหน่อยเลยแล้วกัน
これが俺の作った料理。
นี่คืออาหารที่ฉันทำเองอะซุปหอยแมงป่องไงล่ะ
サソリと貝。おお、
โอ้กลิ่นหอมน่าสนใจ
興味深い香りがするな。
ขอชิมสักคำสิ ว้าว
これは、
นี่มัน
この澄んだ味わいは
รสชาติสะอาดแบบนี้
サンディシェルから取った出汁。
เป็นน้ำซุปจากเนื้อหอยแซนดี้
それにこの肉肉しい味わいは。
เนื้อสัมผัสแน่นแบบนี้ ใช้เนื้อขาแมงป่องสินะ
いやー、おみそれした。
ฉันประเมินนายต่ำไปจริงๆ
こんなにうまいスープは初めての。
เพิ่งเคยกินซุปอร่อยขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลย
やった、大好評じゃない。
ชัยโย เสียงตอบรับดีเลยนะ หมายความว่าจะได้น้ำกับเสบียงสำหรับแปดคนแล้วสินะ
はちにんぶん
ใครมา
うまそうな匂いにつられてきた。
ตามกินน่าอร่อยมาไม่คิดเลยว่าจะเจอนายนะลูฟี่
ルフィ、お前がいたよ。
อ้าว เอสเหรอ
エース。
เอส
ん？
อืม
どうしたルフィ？
มีอะไรเหรอลูฟี่ ดีใจนะครับ ดีใจที่เจอเอสอีกครั้งนะครับ แม้ในโลกของเมโมเรียก็ตาม
エース、
เอส
また会えるなんて思わなかった。
ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอีกนะเนี่ย
おいおい、
เอ้ยเอ้ยเพิ่งจะเจอกันเร็วๆนี้ไม่ใช่หรือไง
この間会ったばかりじゃねえか。
だってよ。
แต่แต่ว่า <laughs> ฮ่าฮ่า
まあ、
กินไปคุยไปแล้วกันนะฉันหิวแล้วล่ะ
話は飯を食いながら。
そうか。じゃあサンジ、
นั่นสินะซันจิ ขอกับข้าวเมื่อกี้
先の頼む。
ああ、
เออเป็นหน้าที่ของฉันเองนะ
任せとけ。
อ้าว ทำไมเธอเอาคิ้วของ มาอีกล่ะ
メラメラの実の能力者、
ผู้มีพลังพิเศษของผลเมลอเบละ
ケンマモスはルフィの兄で、
เอสมัตอาคี เป็นพี่ชายของลูฟี่
世界最強の海賊団、
เขาเป็นหัวหน้าหน่วยสองของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
白ひげ海賊団のにばん隊隊長を務める彼は、
กำลังไล่ตามโจรสลัดที่ฆ่าพวกพ้องตัวเองอยู่
仲間殺しの海賊を追っていた。
เอส นะครับ
いやー、うまかった。
พี่นะครับ เฮ้ย อร่อยชะมัดเลยนี่
いい腕だ。
ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ย
当たり前だ。
ก่อมันได้อยู่แล้วซันจิเป็นกุ๊กของเรือฉันนี่
俺の船のコックだぞ。
นายเป็นผู้พ้องที่ดีเลยนะลูฟี่
いい仲間を持ったな、ルフィ。
おう。
ใช่
よし、
เอาละ กินอาหารอร่อยจนพุงกางแล้ว
うまい飯で腹も膨れたことだし、
ได้เวลาฉันไปฉันต้องไปแล้วล่ะ
そろそろ。
え、またそんなすぐに行っちまうのか。
เอ๋ จะไปแล้วเหรอเอส
ああ、
เออพอดีมีของที่ลืมขึ้นเรือน่ะ
積み忘れたものがあって戻ってきただけだ。
เลยย้อนกลับมาเท่านั้นแหละ
じゃあな、ルフィ。
ไว้เจอกันนะลูฟี่ฉันจะรอนะที่จุดสูงสุด
待ってるぜ、高みで。
エス、
เอส คอยดูฉันนะ
見ててくれよ。
ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดที่ได้เลย
俺は必ず海賊王にな。
ルフィよかったな、
ลูฟี่ดีใจเลยนะ
エースに会えて。
ที่ได้เจอเอสอีกครั้ง
ええ、
อืม นั่นสิ
そうね。って、
เรื่องนั้นมันก็ดีอยู่หรอกแต่
それはいいけど、はちにんぶんの水と食
น้ำกับเสบียงสำหรับแปดคนล่ะ อ่าให้ฟรีตามสัญญาอยู่แล้วนะ
約束通りタダでやるから心配すんな。
ไม่ต้องกังวลไปหรอก
ほら持ってきな。
เอาเอาไปเลย ขอบคุณนะที่ให้กินซุปเลิศรสแบบนี้
絶品スープを飲ませてくれて。
これでようやく
อืมเท่านี้ก็ออกเดินทางไป
レインベースを目指して出発できるわね。
เรนเบสได้สักทีสินะ
よし、
เอาละทุกคนไปทะเลทรายกันเถอะ
みんな砂漠に行くぞ。
ยูฮู เอาครับ ได้รับน้ำได้รับเสบียงแล้วนะฮะ
記憶のパーツで作られた世界ってのは
โลกที่สร้างขึ้นจากชิ้นส่วนความทรงจำก็มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
こんな。
そうね。
นั่นสิ นึกว่าจะเป็นการผจญภัยที่อันตราย
危険な冒険かと思ったけど、
แต่ถ้าได้เจอคนดีๆแบบนี้ด้วยก็ไม่เลวเท่าไหร่หรอกนะ
こんな出会いがあるなら悪くはないわね。
気は抜けねえけどな。
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้เนาะ
<laughs>
เรื่องที่ต้องทำก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
やることは変わらねえ。ビビを見つけて
หาวิวีให้เจอ
ワニの野郎をぶっ飛ばす。
แล้วอัดเจ้าจระเข้คอกไดให้กระเด็นไปเลย ข้ามทะเลทรายนะครับ ไป ขอซื้อของก่อนนะฮะ เดี๋ยวพลัง พลังหมด ร้าน ร้านอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เหรอ มาต้องซื้อเยอะหน่อยนะครับ ซื้อ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบแปดอัน เลือดเจาะหายไป เอาสักเจ็ด ถั่วที่ได้ใส่ทำไปเนี่ย ฮะ ถั่วที่นกนำทางหามาให้นะครับ คนกินก็อร่อยไม่เบาฟื้นฟู เอช พี แค่สิบ จริงเด้โอ้โห มียี่สิบเก้าอัน จริงเหรอ เอาไปสองอันพอนะครับ บุกได้ในทะเลทรายเหรอ เอาพาสต้าไปก่อนครับ เผื่อทำอาหารได้นะครับ เอาสักหนึ่ง อย่างน้อยมีสองอันนะครับ ก้อนเนื้อ สาม เผื่อซันจิทำอาหารได้ไป ขอบคุณนะครับ คุณร้าน ไปละ ออกไปที่ทะเลทรายกันเลย นี่ เกมมาเกมตอนเปิดประตูต้องโหลดนะครับ แต่เกมนี้ไม่ต้องนะฮะ เปิดเหมือนเป็นความจริงนะครับ เปิดออกมาเจอเลยนะครับ ไป เดี๋ยวก่อนนะมีทางด้านข้างบนแถวนี้ไหม ไม่มี ไป เอาถั่วไอ้นกใช่ไหม แกวก
ねえ、
นี่
ところでこれから行くレインベースって
เลมเบสที่เรากำลังจะไปเป็นเมืองแบบไหนเหรอ
どういう街なの？
確か夢の街だったか？
ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าเมืองแห่งความฝันใช่ไหม
ええ。
ใช่ผู้คนมารวมตัวกันที่เมืองนี้เพราะฝันอยากรวยทางลัด
人々がギャンブルで一攫千金を夢見て集まることから、
จากการพนันเลยได้ชื่ออย่างนั้นแน่
そう呼ばれているわ。そしてクロコダイルが経営する
และ เลดินัสคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในเมือง
その町最大のカジノこそ
ซึ่งเขากลายเป็นผู้บริหารก็คือจุดมุ่งหมายปลายทางของเรา
私たちの目的地、レインディナーズよ。
カジノ。
あれ？
คาสิโนเหรอ
ちょっと待って。
อืมเดี๋ยวนะ โลกนี้เป็นช่วงที่พวกเราอยู่ในเลดินัสใช่ไหมอะ
ここって私たちがレインディナーズにいた頃の世界よね。じゃあひょっとして
แปลว่าตอนนี้วิวีก็อาจจะ
ビビって今。
ええ、
ใช่อาจจะอยู่ใกล้ๆเลดินัสก็ได้
レインディナーズの近くにいるかもしれないわね。
ビビ。
ใช่
そう。
วีวีคนที่รู้จักพวกเธออาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ใช่ไหม
あなたたちの知り合いがそこにいるかもしれないのね。
ยังคุยกันอยู่นะครับ เซฟก่อนแล้วกัน กันพลาดนะครับ โอ้ นี่ไงแล้ว
レディーには指一本触れさせねえ。
เอาละครับ เพิ่ม critical ในการโจมตีครั้งแรกนะครับ
レディーが待ってるっていうのに、
มาเลย
まったく野暮な奴らだぜ。
เอาให้นี่ก่อน เอาให้ตายไปทุกตัว
おー
วอชช็อต นั่นแหละ โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เรียบเลย โอ้โห โจมตีนะครับ
ねえな。
โอ้ย เสียเลือดเลยซันจิ
さーてと。
แต่ฉันบ้างแล้วนะ นี่ดีกว่านะครับ บาสุก้ายางยืด เอาให้กระเด็นไปเลย
ゴムゴムの
ยางยืด กระเด็นไปไหน กระเด็นมาหาโซโรนะครับ
しし。
ทำได้แล้วนะ
面白い。
นาสุกิดิลองเข้ามาสิ โจมตีกระเด็นมาหาโซโลนะครับ
俺に任せろ。
นี่ฮะ
一刀流
เจอวิชาดาบเดียว
居合
อี ไอ
子孫孫。
เพลงราชสีห์ นั่น เรียบร้อย มาก็ตายนะครับ
やってやろうじゃない。
มันต้องโดน นี่กันนะฮะ อะไรอะ มิลาสเทมโปนะครับ
いくわよ、
ไปเลย ใช้ไปเอง โยนเลยครับบูมแรง
サイクロ
俺もナミさんに。
เดี๋ยวนะ ตรงนู้นใช่ไหม นี่
かかってきやがる。
เพิ่มแรงคิติโคนะครับ
レディーが待ってるっていうのに、ま、
วอลช็อต เอาให้น็อกไปทีนึงก่อน
ぼーし
ช็อต โอ้โห ไม่ตายนะครับ
その程度だ。
ร้อยสิบเอ็ด ซันจิโทละ
俺に任せろ。
บทเพลงราชสีห์
一刀流、いよい、
อีไอ
ソンソン。
俺は負けねえ。
บาสุก้ายางยืดนะครับ
ゴムゴムのバズーカ。
แกจะไปไหนโอ้ครับกิจบานามิ
ちょっと
เดี๋ยวก่อนเถอะส่งมาทางนี้สิยะ
こっちによこさないでよ。
ส่งมาตรงนี้โอ้นามิโดนนะฮะ
え、あたし？行くわよ。
ไปเลย
サイクロンテンポ。
くそ、血がなめんじゃ
ไปอีกทีก็ตายแล้วเนี่ย
ふん、効かねえな。
刀の錆にしてやる。
นี่เรียบร้อย
大剣豪になる日まで。
โอ้ได้บนทัดอีกพีอีกร้อยหนึ่งนะครับ
俺がキャプテンウソップ。
ขึ้นแล้วอุซบพลังเพิ่มเมื่อกี้เราขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราคิดไปดูว่ามีอะไร
この道は。
เอาเลย
女だと思って舐めてると
เจ้าลิงโดนมีดปักหัวนะครับ
痛い目見るわよ。
นี่
俺に任せろ。
อัดให้เน่าเลยนะฮะมา
そら。
ดาบล่าพยักนี่โห
さあ喧嘩だ。
บาสุก้ายางยืด
ゴムゴムのバズーカ。
เรียบร้อยครับ
レディーが待ってるっていうのに。
มาเนื้อบาย่าง
バースコート。
โอ้โหยังไม่ตายโอ้โหดูว่าตายนะครับ
ふん、
อืม
効かねえな。
任せて。なめないでよね。
ฟันทีเดียวนี่
俺も波。
そう？
เดี๋ยวเพิ่มพลังแป๊บนะครับเหมือนพลังไอ้นี้จะหมดเหลือสิบสี่แล้วนะฮะเดี๋ยวนะอ๋อตรงนู้น <laughs> คนทางลุกไหม้เอ้ยจะมีคิ้วสีเขียวๆแถวนี้ไหมเนาะไม่มีนะครับไปอีกสามตัวนั้นนะครับเดี๋ยวต้องไปจัดก่อนนี่
しっしっし、暴れるぞ。
มาเซ่
レディーが待ってるっていうのに。
มาวอชช็อต
ボーショット。
เรียบร้อย จบที่แค่ตัวเดียวนะครับซันจิ
その程度か。
俺は負けねえ。
เราใช้หมัดกระสุนยางยืดนะครับ
ゴムゴムのブレット。
ไปแล้ว
強烈なのをお見舞いしてあげる。いくわよ、
ไปเลยบุ๊บมุมแรงไซโครนเทมโปโอ้โห
サイクロンテン
修行にはそっちか。
ฟันอีกทีนะครับโซโรย้ายพื้นที่มาละฟันเรียบร้อย
どうし
バテてんのはお前。
เรียบร้อยไปด้านบนนะครับเอาให้หมด
行くか。
เอาให้หมดนะครับมา
レディーが待ってるっていうのに、まったく野暮な。
วอลช็อตนะครับ
ボーショット。
โอ้โห
その程度か。
ซันจิโดนแล้วนะครับ
俺が相手だ。
หมัดเป็นกดยางยืด
ゴムゴムのガトリング。
เอาไปเลยโอ้โหเป็นกดยางยืดลดนิดเดียวนะฮะอืมโอ้โหโดนเหมือนกันนะครับลูฟี่เรา
覚悟しろ。
ต่อเพลงดาบราชสีห์สามพันโลกเอาไปเลย
三刀流奥義
เพลงดาบรับวิชาสามดาบหมุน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 
三千世界。
นี่โอ้โหยังลดได้แค่นี้ไม่ได้
あんたたちお金持ってるの？
ขอนี่แล้วนะครับมาเลยอัดนูครับ
サンダーボルト。
ทันเดอร์โบรตายเกลี้ยงนี่ได้ค่าโบนัสอยู่นะครับ
つさ。
クソじじいの蹴りに。
โอ้โหกว่าจะเลเวลจะขึ้นทีลำบากแสนลำบากเดี๋ยวนะครับมาปะทะกันเลย
危険な天候にご注意ください。うひょー。
ここが正念場だ。
เพลงบทเพลงราชสีห์นะครับ
一刀流
มาวิชาดับเดียว
居合
อีโอไปเลย
子孫孫。
โอ้โหสี่ร้อยกว่าเองเหรอ ค่าสนาเพิ่มนะครับ โอ้โหมันโจมตีกลับ
レディーが待ってるっていうのに。
วอลช็อตนะครับ เดี๋ยวตายไปตัวหนึ่งก่อนละ โอ้โหเกือบตาย โอ้โหเหลือนิดเดียวนะ เกือบตายละ บาสกายางยืด
ゴムのバズーカ。
แต่เดี๋ยวไม่ให้นามิ โอ้โหมันโจมตีนามิ
ああ、ガツンとかますわよ。
นี่ไทยไม่ตายครับโดนไฟฟ้าช็อตซะ มามิเหมาครับ
サンダーボルトテンポ。
เรียบร้อย ไม่เหลือ
ナミ、
แต่มิเจ๋งมากเลยนะครับ
ありがとう。少し強くなったぞ。
นี่ เร็วขึ้น ไม่มีของแล้วไป
あの場所、
ตรงนั้นเหมือนจะตั้งแคมป์ได้เลยนะ
キャンプができそうだぞ。
この暑さだ。
ร้อนขนาดนี้จะข้ามทะเลทรายต้องเตรียมตัวให้พร้อมไม่งั้นอันตราย
砂漠を越えるなら。
そうだ、
แน่
みんな
จริงด้วยทุกคนลองใช้ไอ้นี่ดูนะ
これを使ってみてくれ。この服装で砂漠を越えるなら。
ถ้าจะใส่ชุดแบบนี้ข้ามทะเลทรายต้องใช้เจ้านี่แล้วล่ะ
何？
อะไรเนี่ย
その怪しい薬品は。
ยานะ
まあ日焼け止めみたいなもんだ。
อืมก็เหมือนครีมกันแดดน่ะสิที่นี่แดดทะเลทรายร้อนจะ
これで砂漠の日差し。
お前、
ตายนะครับ ไหนทำของแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
そんなものいつ。
いつどんな島に着くかわかんねえ。
เนี่ยครีมกันแดด
賢明な判断だと思う。
เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดนะครับ
よし、宴だ。
ดีละงานเลี้ยงสันจิทำอาหารที่
サンジ、飯作っ。
待ってろ。
เดี๋ยวก่อนนะไว้เช็คของที่มีแล้วค่อยรีบทำทันทีเลยแล้วกัน
手持ちを確認したらすぐに作ってやる。
งานเลี้ยงนะครับ
ビビって
วิวีเนี่ยเป็นคนแบบไหนเหรอ
どんな人なの？
ビビは
วิวีเป็นพวกพ้องของพวกเราไงล่ะ
俺たちの仲間だ。
仲間？
พวกพ้องสมาชิกโจรสลัดเหรอ
海賊の一、島に流れ着いた海賊は何人かいたけど、
ถึงจะมีโจรสลัดมาเกยตื้นที่เกาะอยู่บ้าง แต่ทุกคนก็โหดร้าย
みんな乱暴で。
ทำอะไรตามใจชอบนะ
ビビは仲間だけど
วิวีเป็นพวกพ้องแต่ไม่ได้เป็นโจรสลัดหรอกนะ
海賊ではないわよ。むしろ
เป็นฝ่ายตรงกันข้ามเลยต่างหาก
正反対の存。
王国を乗っ取ろうと企む
เจ้าหญิงวีวีลอบเข้าไปในองค์กรปริศนาที่วางแผนชีวิตของอาณาจักร
謎の組織に潜入した王女ビビ。彼女は
เธอได้ข่าวว่าโจรสลัดคอกโคได
民衆に英雄と称えられる海賊クロコダイルこそが
ที่ชาวเมืองยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษที่จริงแล้วเป็นบอสขององค์กรแห่งนี้
組織のボスだという情報を手に入れた。麦わらの一味と出会った彼女は
วีวีได้พบกับพวกหมวกฟางและได้เดินร่วมกันไปจนกลับมาถึงอาณาจักร
共に航海を続け、ついにアラバスタ王国に帰還したのだった。
อาราบัสตาในที่สุด
確かに
ดูท่าจะต่างจากโจรสลัดจริงๆด้วย
海賊とは違うみたい。だけど
แต่พวกพ้องคืออะไรกัน
仲間って何？
ถ้าเป็นลาพาสต้าจะได้เจอกับการูกับมัตสึเกะด้วยไหมนะ โอเค นี่อะไรเนี่ย อ่านสารกลมหรือไม่ ลองอ่านดูกันนะครับ เป็นยังไง บันทึกความทรงจำบันทึกการต่อสู้ ฮะ หญ้ากิน นี่ พืชที่ล่าเหยื่อโดยพ่นพิษใส่นะครับ ก้าวร้าวนะนิสัย หอยสางเดินสี่ขา หอสตุที่เราเคยสู้มานะครับ ค้างคาวทองแดง อุ๊ย น่ารักอ่ะ ดูดิ ได้หมดเลยนะฮะเนี่ย อืม รูปปั้นอัศนีนะครับ โอ้โห หมดเลย โอเค บันทึกความทรงจำเป็นไง ยังไม่มีนะครับ อาณาจักรลาบัสตามีประวัติศาสตร์ยาวกว่า สองพันแปดร้อย ปีนะครับ เลยมีซากโบราณสถานแปลกๆเยอะ ของที่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็มีเพียบนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เปลี่ยนชุดหรือไม่ โอ้ มีเปลี่ยนชุด โอ้ แต่เราไม่มีชุดนะ นามินะครับ ถ้าเป็นอย่างที่ลิมพูดแปลว่าจัดการก็กไดได้พอใช่ไหม น่าจะใช่ ซันจิ เอานะ อยู่ซฟแฟคทอรี่ สร้างลูกแก้วกลนะครับ
任せとけ。
อ๋อ ลูกแก้วกลเดี๋ยวเราเอาทีเดียว หาซันจิสร้างอาหารกันดีกันเนี่ย ทำอาหารนะครับ
お、腕が鳴るな。
โอ้ พันห้า เอาเลยนะครับ
さあ食え。さあ食え。
ฟื้นฟูถอนพิษด้วย โอ้หมดแล้ว หมดเกลี้ยง อาจัดหน่อย
よし、宴だ。
นี่ เต้น
おお、こいつはうめえな。
เต้นรัว จัดงานเลี้ยงกันนะครับ โอ้โห
さてと、行くか。
เรียบร้อย จัดงานเลี้ยงเสร็จละ
危険な天候にご注意ください。
อาจจะสองเทิร์นนะครับ
うひょー。
ちょうど
เอาเลย
あたしの番ね。
ขอใช้นี้ก่อนเถอะ นี่ เหมาเลยครับ นามิจัดการ
サンダーボルト
ทันเดอร์โบร
テンポ。
โอ้โห เกือบตายหมด เป็นอัมพาตแล้ว โอ้โห
相手にとって不足なし。
ดาบสลาตัน
竜巻。
เรียบร้อยตายหนึ่ง
さあ、喧嘩だ。
บาสุก้ายางยืด
ゴムゴムのバズーカ。
เรียบร้อยนี่
レディーが待ってるっていうのに、ま、
นี่ทำลายผู้หญิงงั้นเหรอโดนเลยวอชช็อต
ぼーっと
เรียบร้อย
ナミさん、怪我はないかい？
アルサンジ。
แบบนี้ต่อใช่ไหมฮะใช่ไหมอ่าดูฉากก่อนโอ้แบบนี้ก่อนนะครับนะครับไปเอาของไปเลยชอปเปอร์เฮ้ยนี่มันโจรสลัดที่นาคิวด้วยนะครับ
おお、
เอาคิวก่อน
なんだここ。
คิวของโรบินครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโจรสลัดอยู่ข้างหน้าเราจะจัดการยังไงมาดูกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ